ทุกท่านรวมถึงพี่น้องตำรวจ วันนี้ ตันขอถือโอกาสในการชี้แจงและทำความเข้าใจข้อเท็จจริง จากกรณีที่มีหลายภาคส่วนในสังคม ตั้งข้อสงสัยในการสมัครเข้ารับราชการตำรวจของตัน ซึ่งตั้งแต่ต้น ตัวตันเองมีเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเข้ามาทำงานเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ โดยภาระหน้าที่ดังกล่าวเป็นสิ่งที่ตันได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จวบจนทุกวันนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ไม่ว่าจะเป็นการสมัครรับเลือกตั้งสส เข้ามาทำงานการเมืองเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนที่ผ่านมา ถึงแม้ไม่ได้รับการเลือกตั้ง
โอเคครับ ค้างไว้เลยครับ
แต่ตันก็คงทำงานในลักษณะเชิงจิตอาสามาตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด จะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งใดๆก็ตาม จากกรณีการเข้ารับสมัครราชการตำรวจของตัน จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวาง ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความบริสุทธิ์ใจของตัน ที่ต้องการอยากจะเข้ามามีส่วนร่วม ทำงานในบทบาทหน้าที่ของการเป็นข้าราชการตำรวจ หรือที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ซึ่งมีหน้าที่ดูแล บำบัดทุกข์ บำรุงสุข รับใช้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่ง ซึ่งอาชีพตำรวจ นั้นถือเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติ และเป็นกลไกสำคัญที่จะคงความยุติธรรมให้กับประชาชน และตันคิดอยู่เสมอว่า ตำรวจเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละ ทำงานหนัก เสี่ยงภัยอันตรายนานับประการ อีกทั้งเป็นผู้รักษากฎหมาย เพื่อผดุงความยุติธรรม ในฐานะที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ในห้วงเวลาที่ผ่านมา ตันได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่น้องตำรวจบางส่วน ในบางสถานการณ์ได้มีเวลาพูดคุยรับรู้ถึงความทุกข์ยากและอุปสรรคปัญหาของการดำรง อาชีพของพี่ๆตำรวจ โดยเฉพาะชั้นประทวน ตันเองมีความปรารถนาดีที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งในการศึกษา และทำงานเรียนรู้กระบวนการการทำงานผ่านชีวิตการเป็นตำรวจ เพื่อที่จะเข้าใจ และเข้าถึงความยากลำบากในการเป็นตำรวจ ซึ่งในเบื้องต้น ปัญหาของตำรวจนั้น คือการขาดแคลนทั้งกำลังพลและงบประมาณ ซึ่งในภายหน้า ถ้ามีโอกาส ตันจะไม่ลังเลที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพัฒนาและแก้ปัญหาขององค์กรตำรวจให้มีประสิทธิภาพที่สูงสุด สำหรับการเปิดรับสมัครเข้ารับราชการตำรวจดังกล่าว จะมีเป็นประจำทุกๆปี มีการเปิดรับสมัครบุคคลภายนอก โดยจะมีขั้นตอนกระบวนการในการสรรหา ซึ่งจะต้องผ่านการคัดเลือก การตรวจสอบ ตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตัวตันเองได้ดำเนินการไปตามปกติทุกขั้นตอน ตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องทุกประการ และในกรณีของตันนั้น ยังไม่ได้มีการบรรจุเป็นร้อยตำรวจตรีอย่างที่ปรากฏตามข่าว หรือสื่อต่างๆ ซึ่งจนถึงตอนนี้ ตันเองยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าจะผ่านการสอบคัดเลือกหรือไม่ ที่สำคัญจากการเชื่อมโยงกรณีการเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองของตันที่ผ่านมา ตันขอเรียนว่า บทบาทความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผ่านมานั้น เนื่องจากมีผู้เข้าร่วมชุมนุมจากหลายกลุ่ม ซึ่งอาจจะมีแนวความคิดที่ต่างกันไป แต่ตันไม่ได้มีเจตนาหรือพฤติกรรมใดๆ ที่จะไปดูถูกเหยียดย่ำศักดิ์ศรีพี่น้องตำรวจ เพียงแต่แสดงออก โดยการเรียกร้อง
บอกร้องไห้ร้อง
อยากเห็นตำรวจเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของประชาชน แม้ในสถานการณ์ชุมนุมที่ต้องได้เจอกับพี่น้องตำรวจ เราต่างมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดีซึ่งกันและกัน เพราะเข้าใจว่าต่างคนต่างดำเนินการไปตามหน้าที่ ส่วนกรณีภาพผู้หญิงท่านหนึ่งที่ไปทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และต่อมามีการนำมาตัดต่อภาพว่าเป็นตัวตัน ตันขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ และคำให้สัมภาษณ์ในช่วงการชุมนุมที่เป็นภาษาอังกฤษที่มีการนำมาบิดเบือนนั้น ตันได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้น่าเป็นห่วงมาก ที่ยังคงมีการทำสงครามข้อมูลข่าวสารกัน โดยไม่ได้คำนึงถึงข้อเท็จจริงของแต่ละเหตุการณ์ สะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยปัจจุบัน ยังคงจมอยู่กับความขัดแย้งและความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ดังนั้น เพื่อไม่ให้กรณีของตันต้องเป็นชนวนที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องในสังคม เกิดความไม่สบายใจ เป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกัน โดยเฉพาะในแวดวงพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกระดับชั้น อันจะนำมาซึ่งความไม่สงบสุขขององค์กรตำรวจ หรืออาจขยายผลไกลไปเพิ่มความขัดแย้งในสังคม ตันจึงตัดสินใจที่จะไม่เดินหน้าดำเนินการต่อไป ตามขั้นตอนกระบวนการการคัดเลือกเป็นข้าราชการตำรวจ ท้ายที่สุดนี้ ตันขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ และคงต้องแสดงความเสียดายอย่างสุดซึ้ง ที่คงไม่มีวาสนาพอ ที่จะได้เข้ามาทำงานในองค์กรตำรวจ สวมเครื่องแบบตำรวจ ในฐานะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แต่ตันขอนำคำติชมของทุกท่าน นำมาปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง เพื่อสานต่อการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเพื่อประโยชน์ให้กับประชาชนทุกๆ ทุกๆคนต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ตันยังคงมุ่งหวัง อยากจะเห็นคนไทยด้วยกัน หามามอบความรักให้กันและกัน แทนความเกลียดชังบนความขัดแย้งแตกแยก เพื่อสร้างโอกาสที่จะจับมือเดินหน้าประเทศไทย ไปอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ